ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องสู้คนนะครับ อ่ะมื้อนี้มาสรุปกันนะครับสรุป คือโค้งสุดท้ายแหละพี่น้อง เอฟ ซี เขาเรียกว่าโค้งสุดท้ายหรือ อ่าสรุปก่อนหวยออกนะครับ เขาเรียกว่าโค้งสุดท้ายนะครับ อ่ะโค้ง ของงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ตัวย่อ นะครับเพราะว่าเขียนอีหยังคือบ่ฮู้วันที่พันธิวานะครับพี่น้อง เอฟ ซี สองพันห้าร้อยหกสิบหกกัน เดือนพฤศจิกายนคือพยนะครับ ตัวย่อเด้อตัวย่อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี คงจะ บางท่านก็ฮู้เรื่องบางท่านก็บ่ฮู้เรื่องนะพี่น้อง เอฟ ซี ตัวย่อนะครับ นะครับโค้งสุดท้ายนะครับ อ่ะ เลขวิ่งโค้งสุดท้ายนะครับ แอดจะจัดให้นะครับ อ่ะโค้งสุดท้าย อ่ะนะครับ โค้งสุดท้ายบนล่างนะครับ อ่ะบนล่างเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ โค้งสุดท้ายบนล่างของแอดนะครับ เพื่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปพิจารณาวิเคราะห์กันนะครับ โค้งสุดท้ายบนล่างนะครับ อ่ะครับผมงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วแอดบ่ได้สรุป บ่สรุปโค้งสุดท้ายนะครับ มื้อนี้นะครับอ่ะมาคัดเน้นออก ตัดออกเหลืออยู่ บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมใช้นอกบัน นะครับผม เบื้องตัวนี้ก่อนพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนที่จะไป นะครับโค้งสุดท้าย นะครับ คำเตือน โปรดพิจารณญาณ ในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ไม่สนับสนุน ในการพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ ทีนี้มาเข้าเรื่องกันนะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ บนนะครับแอดจะจัดให้แข็งๆกันเลย นะครับจัดให้แข็งๆกันเลย นะครับ วิ่งบน นะครับบนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อ พี่น้อง นะครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ วิ่งบน เอานะครับ ในสูตรของแอดเด้อพี่น้องเด้อนะครับในสูตรของแอด ไม่เกี่ยวกับกระแสนะครับ ศูนย์ตัวเดียวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ จะให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งสูตรกันจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเอาของปืนมาลงกันนะครับบ่แม่นนะพี่น้อง เอฟ ซี แอดเคยลงคลิปตั้งแต่หวยออก หวยออกปุ๊บแอดก็ออกปั๊บนะครับหลังจากหวยออกได้มื้อนึง นะครับ อยู่ไสนอกบัตรพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะอยู่เดี่ยมใดนอกบัตร อ่ะรอสักครู่นะครับหาหลักฐานอยู่ เดี๋ยวสิว่าโมโมอ่าโมซื่อๆนะครับ อยู่เหลี่ยมใดนอกบัตรเหลี่ยมพี่บ่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวหาก่อน อ่ะนะครับ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะจะหาว่าโม่กันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ครับ สูตรบนตัวเดียวนะครับ งวดที่แล้ว อ่าได้สี่ได้ศูนย์ได้หก นะครับงวดที่แล้วได้หกงวดนี้ฟันไปที่ศูนย์ตัวเดียว เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ครับ ฟันไปที่ศูนย์ตัวเดียวบน เฉพาะ หน่วยบน นะครับ อ่ะเฉพาะบนอย่างเดียวนะครับ นะครับ อ่ะ ทีนี้มาเบิ่งกันนะครับได้เบิ่งหลักฐานกันแล้ว นะครับ มาเบิ่งกัน เอาศูนย์ตัวเดียวนะครับฟันไปที่ศูนย์ นะครับฟันไปที่ศูนย์ จับคู่นะครับ ไปได้ทั้งสิบทั้งหน่วยนะพี่น้องเด้อ เอาแอดจะฟันให้บ่เอาตามกระแสนี้กระแสนี้เรียกดังกันพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ หนีเรียกดังหาจับคู่ อ่าอ่ะโมเมนต์ฮะ จับคู่ บนนะครับ จับคู่บน ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาไปแคนแคนกันเลย นะครับแคนแคนกันเลย บ่ต้องเอาหลายหาง เอาที่นี่มาเบิ้งล่างกันที่นี่ ล่างนะครับ วิ่งล่าง นะครับ อ่ะครับวิ่งล่าง นะครับ สี่ตัวเดียวพี่น้อง เอฟ ซี สี่ตัวเดียว นะครับ เอา วงกลมให้พร้อม นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ บ่ต้องเน้นหรอกครับพี่น้องเน้นสองคู่นี่แหละ ข้างบนศูนย์หกศูนย์เจ็ด นะครับเลขดังศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์ อ่ะมีให้ติดนี่นี่พี่น้องติดศูนย์นะครับ เอาจับคู่ล่าง นะครับจับคู่ล่าง อ่ะเวลาเขียนจะเอียงนิดนึงเด้อพี่น้องเพราะมันตาเขเด้อ นะครับ สี่จับคู่ นะครับจับคู่ สี่ศูนย์ สี่สอง เอาไปเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับโค้งสุดท้ายแล้วเด้อ โค้งสุดท้ายแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับ นะครับบนสองคู่ล่างสองคู่ฟันขาดไปเลย นะครับ ถ้าเข่าคือเข่าหลุดคือหลุดไม่ต้องเอาหลายคู่บริเปียงทุนหลาย นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับแล้วก็บ่เสียดายตังค์พร้อมนะครับ เพราะหยังเพราะว่าเลขบ่หลายคู่ ถ้าไปเจออาจารย์หรือเลขอาจารย์สามสิบสองคู่ล่ะอ่าพี่น้อง เอฟ ซี คงจะบ่จมถ้าเลขหน่อยๆตัวสี่คงจะจมนะพี่น้องเนาะ จมว่าเอาคือหลายแท้เพราะว่าดิ <laughs> อ่ะฉะนั้นแล้ว อ่ะให้ไปเท่านี้แล้วพี่น้อง เขาคือเขารุดคือรุด นะครับ ชอบบ่ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอกันไว้ แต่ว่าชอบก็ผ่าน เป็นแนวทางกันนะครับ